สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณน๊ายคุณนายนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นผักหวานนะคะ ที่เราเพาะจากเมล็ดก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสองสัปดาห์แล้วนะคะ นี่จะสังเกตเห็นว่าเขางอกแล้วนะคะทุกคน อ่า นี่เราจะเห็นดินที่มันแตกแล้วก็แหงขึ้นมานะคะ เขาจะเกิดขึ้นมาอ่าแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะงอกหมดแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะพามาเพาะใส่ถุงกันนะคะ อ่า เราจะเพาะยังไง มีวิธีการแบบไหน มาดูกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการเพาะนะคะ อ่า อันดับแรกเนาะ อันนี้เราต้องเตรียมดินไว้ก่อนนะคะ อ่า อันนี้คือดิน แล้วก็มีเมล็ดผักหวานเนาะ อ่า แล้วก็เป็นถุงนะคะ เราจะใช้เป็นถุงดำแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นถุงแบบใสแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเอามาเจาะรูเนาะ อันนี้แล้วแต่ใครสะดวกเลยนะคะ นี่ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเพาะกันค่ะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาเมล็ดผักหวานออกจากถาดนะคะ อ่า เราจะทำง่ายๆเลยนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะใช้มีดนะคะ มาซ้อออกเนาะ อ่า เราก็จะเคาะเคาะแบบนี้แหละค่ะ นี่จะให้ดูด้านหลังนะคะ อันนี้รากเขาเต็มแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดผักหวานนะคะ ออกจากถาดก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ อ่า เราก็จะเคาะเคาะก่อน เพราะว่ารากเขาออกมาแล้วเนาะ ตัดรากออกเลยค่ะทุกคน อ่า แล้วเราก็จะเคาะให้เขาหล่นออกจากถาดนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ อ่า นี่เราก็จะเอาออกเลยนะคะทุกคน นี่อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะเอาออกมาเพาะใส่ถุงอีกทีนึงนะคะ อันนี้เราก็เก็บเมล็ดผักหวานออกจากดินแล้วนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาเพาะใส่ถุงกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เรามาเพาะกันเลยนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะ เราต้องเอาดินนะคะใส่ถุงเนาะ อันนี้เดี๋ยวจะใส่ถุงใสก่อนนะคะทุกคน อ่า ทุกคนอยากใส่ถุงดำหรือถุงอะไรก็แล้วแต่เลยนะคะ ได้หมดเลยค่ะ นี่ เราใส่ดินประมาณเท่านี้นะคะ อ่า แล้วเราจะมาใส่เมล็ดผักหวานกันค่ะทุกคน นี่ อ่า ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะมาใส่ดินอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นประมาณนี้เนาะ เราจะเอาเมล็ดผักหวานมาใส่ในถุงนะคะ แล้วก็เอามาใส่ดินอีกรอบนึงค่ะอ่า ประมาณนี้นะคะทุกคนอ่า ใส่ดินเพิ่มอีกนิดนึง อ่า อันนี้ก็เป็นดินเหมือนกันนะคะ ดินเราสามารถเอาดินอยู่ข้างสวนข้างบ้านของเราได้เลยนะคะ มีดินอะไรเราสามารถใช้ดินนั้นได้เลยเนาะ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน นี่อ่า เราจะมาเพาะให้เสร็จเลยค่ะอ่า เราก็จะตักอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน เราจะทำแบบนี้ไปจนเสร็จเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นดินธรรมดานะคะ อ่าถ้าดินมันแน่นนะคะ เราเอาไม้เนาะ เอาไม้มา แย่เข้าไป อ่าเราเจาะรูแล้วจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วจะเอาเมล็ดผักหวานที่เราเพาะนะคะ มาใส่เลยเนาะ นี่ อ่านี่นะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะคะทุกคน อ่าเสร็จแล้วแค่เอาดินมากลบแบบนี้ โอเค แล้วเอาดินมาปกหน้าอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ นี่ แค่นี้เอง เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเพาะอย่างนี้ไปจนหมดเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้เขาเพาะเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ เพาะเสร็จเมื่อกี้เลยค่ะ อ่า อันนี้จะเพาะแบบใส่ถุงใส่นะคะ อ่า ถ้าใครอยากจะเพาะแบบใส่ถุงดำก็ได้นะคะ อ่า อันนี้เราปลูกเองเนาะ เราก็เลยไม่ใส่ถุงดำนะคะ ใครสะดวกใส่ถุงใสหรือถุงดำก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเพาะผักหวาน เมล็ดนะคะ อ่า